สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านกาแฟของเจ้าจิ้งนะฮะวันนี้เจ้าจิ้งก็จะมาแนะนำ mod Minecraft กันเช่นเคยกับวันนี้ก็จะเป็นส่วนของ mod Tom Simple Storage ซึ่งเป็น mod ในการเก็บของแบบง่ายๆ ซึ่งพวก mod pack ของ mod สายเวท แล้วก็ mod สายพวก Medieval ทั้งหลายเนี่ยจะชอบใช้กันเนื่องจากว่าไอตัว mod ในการเก็บของที่เป็นที่นิยมอย่างเช่นพวก Refined Storage หรือ Applied Energistics 2เนี่ยมันมีความที่เป็น Future Tech เยอะเกินไปนะฮะเขาก็เลยจะใช้ไอพวก Tom Simple Storage เนี่ยในการที่เอามาใช้ในการเก็บของอำนวยความสะดวกในการเล่นกัน ซึ่ง mod ตัวนี้เนี่ยถ้าใครไม่เคยเล่นอาจจะงงนิดนึง เพราะว่ารูปแบบการใช้งานมันเนี่ยมันจะค่อนข้างชวนสับสนพอสมควรเลย แล้วก็ชื่อมันบอกว่า Simple ก็จริงนะฮะแต่หลายๆอย่างของมันเนี่ยมันดูเหมือนจะ Simple แต่มันไม่ค่อย Simple เท่าไหร่ เอาเป็นว่าเรามาดูกันดีกว่านะฮะว่า mod ตัวนี้ใช้งานยังไง ก็อย่างที่เห็นหน้าจอ setup ของจริงตอนนี้นะฮะก็จะมีไอ้เจ้าหีบจำนวนมากวางเรียงรายกันอยู่ แล้วก็มีบล็อกแปลกๆวางต่อกันนะฮะ ซึ่งตรงนี้เป็นวิธีการ setup ห้องเก็บของของ Tom Simple Storage นั่นเอง ตัว Tom Simple Storage เนี่ยเราจะเริ่มต้นเก็บของจากการที่ craft ไอ้เจ้าบล็อก Inventory Controller ขึ้นมาก่อน ไอ้เจ้า Inventory Controller เนี่ยจะเป็นคล้ายๆกับตัวที่เปิดให้ระบบ network ของไอ้นี่ฮะของกล่องเก็บของลายนั้นทำงาน หลังจากที่เรามีไอ้เจ้า Inventory Connector แล้ว เราจะทำ Inventory Trim นะฮะ ในการเชื่อมต่อไปยังหีบจำนวนมากของเรา ขอแค่ Inventory Trim ของเราเนี่ยแตะกับหีบใบไหนก็ได้ฮะ และหีบมันวางเรียงกันต่อกันสวยๆเนี่ย มันก็จะนับว่าระบบมันเชื่อมกันทั้งหมด อย่างเช่นของจริงเนี่ยจะเห็นได้ว่าจะมีหีบคู่นะฮะ อยู่ทั้งหมด 3 แถวแถวละ 2 คู่เรียงเรียงกันแบบนี้ และจิ้งก็เชื่อมมันด้วยไอ้นี่ฮะ Inventory Trim ติดกันแบบนี้ มันจะนับว่าหีบทั้งหมดเนี่ย หีบที่อยู่ข้างหน้าจิ้งทั้งหมดเนี่ย ถือว่าอยู่ในระบบเดียวกันหมดทำให้จิ้งสามารถใช้งานหีบตัวนี้ทั้งหมดพร้อมกันได้ เมื่อเราวางไอ้เจ้าอันนี้เสร็จนะฮะ วางไอ้เจ้า Inventory Trim กับหีบเสร็จแล้ว เราก็จะเอาไอ้เจ้า Crafting Terminal นะฮะ วางไว้กับเจ้า Inventory Connector จริงๆมันจะมีทั้ง Terminal แล้วก็ Crafting Terminal นะฮะ ถ้าเกิดว่าเป็น Storage Terminal เนี่ย มันจะใช้เก็บของได้อย่างเดียวเท่านั้น ส่วน Crafting Terminal เนี่ย จะสามารถ craft ของออกมาจากนี่ได้เลย ออกจากหน้าจอของตัวไอ้ storage ได้เลยนะฮะ ซึ่งข้อดีของไอ้เจ้า storage ตัวนี้เมื่อเทียบกับหีบปกติทั่วไปแล้วเนี่ย ก็คือมันเป็น one stop service สามารถเดินมากดเปิดจึ๊กแล้วก็เลือกหยิบของเลือกใส่ของได้เลย โดยที่เราไม่ต้องไปนั่งไอ้นี่ฮะ ไม่ต้องไปนั่งเปิดหีบคืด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 ทีละใบให้วุ่นวาย ซึ่งโอเคแหละ ถ้าเทียบกับพวกRefined Storage หรือ AE 2เนี่ย เรายังต้องใช้หีบจำนวนมากและใช้พื้นที่จำนวนมากในการวางหีบพวกนี้อยู่เช่นเดิม แต่ว่า มันก็ถือว่าใช้งานได้แล้วก็สะดวกกว่าการที่เรามานั่งเปิดหีบทีละใบ แน่นอนถ้าใครชอบเปิดหีบทีละใบ อันนี้เราก็ไม่ว่ากัน แล้วแต่ความชอบแต่ละคน อันนี้จะเป็นรูปแบบพื้นฐานที่สุดนะฮะในการที่เราจะใช้งาน Tom Simple Storage แต่จะเห็นว่าถ้าจิ้งเดินถอยออกมาเนี่ยมันจะมีพวกสายสีเหมือนกล่องเนี่ยลากไปลากมาด้วย อันนี้จะเป็นส่วนของการใช้งานแบบ Advanced ขึ้นแล้ว ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจการใช้งานแบบ Advanced มากขึ้นก็สามารถดูต่อได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนต้องการแค่แบบให้มันใช้งาน simple ง่ายๆเลยแค่นี้ก็จบแค่นี้ฮะ จบแค่นี้เลยจริงๆ ไม่ต้องต่อสายไฟไม่ต้องต่ออะไรเพิ่มแล้ว แต่จิ้งต้องขอเตือนนิดนึงนะฮะว่าการใช้งาน Tom Simple Storage เนี่ย ไอ้เจ้า Inventory Connector กับ Inventory Trim มีระยะอยู่ จิ้งไม่แน่ใจว่าระยะอยู่ที่เท่าไหร่ แต่จิ้งเคยลองแล้ว มันไปได้ไม่น่าไกลเกิน 40 บล็อกนะฮะ เพราะงั้นไอ้เจ้าตัว Inventory Connector เนี่ยควรจะวางใกล้กับไอ้นี่ฮะ ใกล้กับไอ้เจ้า hub ที่ใช้เก็บ กล่องพวกนี้พอสมควร วางห่างออกมาได้แต่ว่าพยายามอย่าให้เกินสัก 30 บล็อกนะฮะ อย่าให้ Inventory Trim มันลากเกินสัก 30 บล็อกจะกำลังดี ก็หามุมสวยๆ จะยัดไว้ใต้บ้าน หรือจะทำเป็นโกดังเก็บของที่มันเป็นยุ้งฉางเป็นอะไรก็แล้วแต่ไอเดียของเพื่อนเลยนะฮะเรามาพูดถึงเรื่องการใช้งานแบบ Advanced กันมากขึ้นดูแล้วกันนะฮะ การใช้งานแบบ Advanced ขึ้นเนี่ย เราจะเริ่มมีส่วนที่เรียกว่าเคเบิลขึ้นมานะฮะ Inventory Cable ซึ่งมันจะเอาไปเชื่อมกับไอ้เจ้า Inventory Connector เราจะไม่สามารถเชื่อมกับไอ้พวกหีบเก็บของได้โดยตรงนะฮะ หรือจะเอาไปเชื่อมกับ Inventory Trim ก็ไม่ได้ จะเห็นว่ามันจะไม่ชี้เข้าเลย มันจะไม่ connect กัน เราต้องเชื่อมกับไอ้เจ้านี่ฮะ Inventory Connector เท่านั้น แล้วเราก็ลากไป อยากจะลากสายไปตรงไหนก็ลากไป อย่างตรงนี้ของจิ้งลากมาเพื่อเชื่อมต่อกับไอ้เจ้า Inventory Connector Inventory Cable Connector นะฮะ ซึ่งมันจะเป็นตัวที่ทำให้เราสามารถใช้งานหีบ หรือไอ้เจ้าของที่วางอยู่จุดอื่นได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจิ้งเลื่อนออกมาเพื่อทำให้สามารถวาง crafting terminal อีกอันหนึ่งได้ มันจะใช้ร่วมกัน จะใช้ร่วมกันในระบบเดียวกัน ในแต่ละระบบเนี่ยจิ้งต้องขอเตือนก่อนอีกอย่างหนึ่งขอโทษด้วยฮะ Inventory Connector มีแค่อันเดียวพอ อย่ามีเกิน1อัน ไม่งั้นระบบมันจะเอ๋อ มันใช้งานได้แต่มันจะเอ๋อฮะ เพราะงั้นจิ้งแนะนำให้มีแค่ Inventory Connector อันเดียวพอ ที่เหลือให้เป็นพวก ไอ้เจ้า Cable Connector อะไรพวกนี้ แล้วก็มันจะคล้ายๆกับไอ้พวกตัวนี้นะฮะ พวกตัว ระบบ Network แบบ Text หลายๆอันก็คือเราสามารถเอาไอ้เจ้า Inventory Cable Connector เนี่ยไปเชื่อมต่อกับพวก หีบชนิดอื่นของ mod ตัวอื่นได้ หรือจริงๆเนี่ยเราจะวางติดกับ trim เลยก็ได้ แต่อันนี้จริงเป็นการใช้งานแบบ advance ขึ้นนิดนึงก็คือไอ้เจ้าหีบของพวก storage drawer เนี่ยมันมักจะใช้เก็บของจำนวนเยอะได้มากกว่า แต่เก็บจำนวนน้อยชนิดกว่าต่อช่อง เพราะงั้นอย่างของจิ้งเนี่ยเอามาเก็บ lapis เอามาเก็บไอ้เจ้า lapis เนี่ย ถ้าเกิดว่าจิ้งเก็บในกล่องเก็บของธรรมดาเนี่ยมันเปลืองทีเดียว 4 ช่องเลย แต่ถ้าจิ้งเอามาไว้ในนี้เนี่ยมันจะเก็บได้เยอะกว่า เพราะงั้นเราก็เอามากองกองไว้ตรงนี้ ซึ่งจิ้งก็ประยุกต์กับไอ้เจ้าตัว storage drawer นะฮะ โทษโทษโทษจิ้งก็เอามาประยุกต์กับเจ้าทิมนะฮะ Tom ไม่ใช่ทีม Tom Simple Storage นะฮะ โดยการใช้เจ้า Inventory Cable Connector แบบ filter filter ก็คือมันจะทำให้ไอ้บล็อกตัวนี้เนี่ยถูกฟิลเตอร์ไว้ว่ามันใช้กับอะไรได้บ้าง ซึ่งตรงนี้เนี่ยจิ้งก็ฟิลเตอร์ให้มันรับเฉพาะ Lapis Lazuli และตั้งให้มันเป็น Auto Matching ก็คือ รับเฉพาะ Lapis อย่างเดียว อย่างอื่นจะไม่ไหลเข้ามาเลย แล้วก็ตั้งเป็น priority เป็น highest ในที่นี้ก็คือ ไม่ว่าจิ้งจะทำการยัด Lapis ไปตรงไหนก็ตามผ่านจากไอ้เจ้าระบบของ crafting terminal จริงๆต้องบอกว่ายัดผ่าน crafting terminal นะฮะ ยัดลงไปมันจะไม่ไหลเข้ากล่อง มันจะไหลเข้ามาตรงนี้อย่างเดียวเท่านั้น ทำให้เราสามารถจัดเก็บของได้ง่ายขึ้นนะฮะ นี่เราก็ยัดมันเข้าไป ยัดมันเข้าไปนะฮะ กำลังว่าเมื่อกี้ทำไมมัน 448 trick นี้เนี่ยก็ทำให้เราสามารถประหยัดจำนวนหีบเก็บของได้ด้วย เพราะว่าหีบเก็บของหลายอันเนี่ย ถ้าเราเอาไปเก็บพวกของที่มันจำนวนเยอะๆเปลืองช่องอย่างเช่นพวก cobblestone พวก sand พวก dirt อะไรพวกนี้เนี่ย มันก็อาจจะกินช่องเยอะใช่ไหมฮะ เราก็สามารถประยุกต์ใช้กับพวก storage drawer อะไรพวกนี้ได้ด้วย ก็จ่ายนี่ฮะ ก็จะสะดวกมากขึ้น แล้วก็เดี๋ยวนะ ตัว Tom Simple Storage เนี่ย มีข้อดีอย่างหนึ่งที่เรียกได้ว่า OP มาก ๆ เลยสำหรับการใช้งานนั่นก็คือไอ้เจ้า wireless ไอ้นี่นะฮะ wireless crafting ไอ้ตัวนี้จริงเนี่ยฮะ wireless terminal wireless terminal เนี่ย อันธรรมดาจะทำให้เมื่อเรามีอยู่ติดตัวเราจะสามารถอยู่ไกลขึ้นแล้วก็คลิกไอ้เจ้า terminal ได้ไกลขึ้น เพียงแต่ว่าถ้าเราอัปเกรดมันด้วย Netherite นะฮะ เสีย Netherite 1ก้อนแล้วก็ Smelting Template 1อัน นะฮะ อัปเกรดเสร็จปุ๊บ มันจะกลายเป็น Advanced Wireless Terminal ซึ่ง เมื่อ เราเอาไปใช้งาน binding เอาไป bind ติดกับไอ้เจ้า crafting terminal ที่มันอยู่ใกล้กับ beacon มันจะขยายระยะให้เราสามารถเปิด ช่องเก็บของเราได้ไม่จำกัดพื้นที่ ไม่จำกัดระยะทาง และถ้ามันเป็น beacon level 4 เปิดข้ามมิติได้เลย เปิดจาก Nether เปิดจาก The End ได้เลย ซึ่ง อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเอา inventory connector ไปวางไว้ตรง beacon หรือว่าจะต่อสายไปเหมือนอย่างที่จิ้งทำให้ดูตรงนี้ ซึ่งของจิ้งใช้วิธีการต่อสายกระดึบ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 มานี่นะฮะ แล้วก็วางไอ้เจ้า ตัว inventory connector แล้วก็แปะ ไอ้เจ้า crafting terminal ไว้ ซึ่งมันจะทำให้ crafting terminal ที่จิ้งจะมาบายไอ้เจ้า wireless ของจิ้งเนี่ย มันอยู่ใกล้กับ beacon มากเพียงพอ โดยที่จิ้งไม่ต้องย้ายระบบทั้งหมด มาไว้ตรง beacon เพราะพูดตามตรงการสร้าง beacon มันก็เปลืองพื้นที่แล้วไหนจะแบบว่ามีการแบบโอ้ฉันอยากให้ระยะมันครอบคลุมสูงสุดบนล่างซ้ายขวาอะไรอย่างนี้มันก็จะวุ่นวาย เพราะงั้นเราก็จะใช้วิธีการลากสายอะไรแบบนี้แทน แต่ตรงนี้เนี่ยของจิ้งไม่ได้ใช้เป็นไอ้เจ้าinventory connector จิ้งมาลองใช้ proxy แทน proxy เนี่ยเอาจริงก็ไม่มีอะไรมากฮะ ตามชื่อมันเลยคือมันแค่ขยายไอ้พื้นที่ผิวของ inventory connector ให้กว้างขึ้น ก็แทนที่จิ้งจะสามารถวาง crafting terminal แปะกับไอ้เจ้า cable connector ได้แค่อันเดียว ก็จะเห็นว่าจิ้งสามารถแปะบนล่างซ้ายขวาได้เลย อันนี้ก็ถือว่าเป็นลูกเล่นเล็กๆน้อยๆในการเอาไปใช้งานแล้วแต่คนชอบ ถามว่าจิ้งสามารถเปิดช่องเก็บของได้ขี้โม้ไกลขนาดไหนจริงเรายื่นแผ่นทองบินกันว่อนในช่างมาแล้วกัน นี่นะฮะจิ้งก็จะเปิดช่องเก็บของโดยที่ไม่ต้องเข้าไปยุ่งกับ crafting terminal เพราะจิ้งมีไอ้เจ้า advanced wireless terminal ที่ bind แล้วติดตัว วิธีการ bind นะฮะก็เราก็เข้าไปที่ terminal ที่เราต้องการ นะแล้วกด shift คลิกขวาใส่ไอ้เจ้า terminal ปุ๊บมันก็จะบอกว่ามัน bind มันก็จะบอกว่ามันบาวแล้วพอมันบาวแล้วก็คือโอเค มันก็สามารถใช้งานได้แล้วนะฮะเขาจะมีบอกไว้เลยว่าเราบาวไว้ที่ตรงไหนก็เรียบร้อย ต่อมานะฮะอันนี้เราพูดถึงส่วนของ Wireless Terminal กันแล้ว ก็จะมีส่วนของการใช้งาน พลิกแพลงมากขึ้นนะฮะอย่างเช่นตรงนี้ของจิ้งมีระบบไอ้เจ้าฟาร์มเหล็กของ Easy Villager อยู่ ซึ่งเป็น mod ที่ OP มากไว้เดี๋ยวจิ้งมาแนะนำให้อีกทีหนึ่งของจิ้งก็ต่อกับ Storage Drawer เพื่อมาเก็บเหล็กตรงนี้เหล็กจิ้งไม่เอาไปไว้ในหีบปก ไม่ไว้ในหีบปกติ เพราะถ้าจิ้งมีตัวนี้เนี่ยเหล็กมันไหลเข้าไม่หยุดเลย เพราะงั้นมันจะไปลกช่องเก็บของจิ้งก็เอาประยุกต์เหมือนเดิมนะฮะเอาไอ้เจ้า Storage Drawer เนี่ยมาวางเพื่อเก็บเหล็กโดยเฉพาะเลย แล้วจิ้งก็เชื่อมกับไอ้เจ้า Cable Connect Filter ให้มันรับไอ้นี่ฮะ ให้มันรับไอ้เจ้า Iron Ingot กับ Poppy โดยเฉพาะเลย ซึ่ง Poppy เนี่ยมันก็จะไหลปุ๊บปุ๊บแต่จะเห็นว่า Poppy ของจิ้งตอนนี้ไม่มีเลย เพราะว่าจิ้ง ทำให้มัน advance ขึ้นอีกหน่อย ด้วยการทิ้ง Poppy ทั้งหมดออกจากระบบ ไม่เก็บ เราไม่เก็บครับเราหาง่ายเกิน เราทิ้งยังไง ไอ้เจ้า Tom Simple Storage เนี่ยเขาไม่มีพวกระบบถังขยะ ไม่มีระบบ void อะไรให้ เพราะงั้นจิ้งก็เลยใช้กับไอ้เจ้า Open Crate Open Crate เนี่ยการใช้งานคือเมื่อเราเชื่อมกับระบบและ เรามีการป้อนของเข้าไปด้วย Hopper หรืออะไรก็ตามนะฮะ มันจะถุยออกมาดื้อๆเลย เนี่ยมันจะถุยแปะถุยแปะ เพราะงั้นจิ้งก็ให้มันถุยแปะลงไปลาวา เหมือนเป็นการทำลายของอัตโนมัติให้จิ้ง ตรงนี้เนี่ยจิ้งไม่ได้ใช้ hopper เพราะว่า เดี๋ยวมันต้องมาต่อระบบเยอะขึ้น จิ้งก็เลยใช้ Basic Inventory Hopper ของ Tom Simple Storage แทน ไอ้เจ้านี่เนี่ย มันจะทำหน้าที่เหมือน Hopper ก็คือ เมื่อเราต่อสายเข้าไปเสร็จปุ๊บ มันก็จะดึงของจากในระบบของเราเนี่ย แล้วก็ใส่เข้าไปในนี่ฮะ ใส่เข้าไปที่ปลายทาง ปลายทางจะเป็นอันเล็ก ต้นทางจะเป็นอันใหญ่ ต้องเชื่อมกับเคเบิลเท่านั้น และมันจะไม่เหมือนตรง hopper ตรงที่ hopper เราสามารถงอเป็นตัว L ได้ใช่ไหมฮะ ไอเนี่ยชี้ไปทางไหนไปทางนั้นเลย ไม่สามารถหันบนล่างซ้ายขวาแบบ hopper ได้ จริงๆมันหันได้แต่มันเรียกได้ว่าเราหันทิศไหนมันก็ไปทิศนั้นนะฮะ เดี๋ยวจิ้งทำให้ดู นิดหนึ่งอันนี้เป็นทำหน้าตามันเป็น conduit หน่อยดิ thank you ลูกนี่ฮะ จะเห็นได้ว่าเนี่ยมันงอไม่ค่อยจะได้อะไรเท่าไหร่นะฮะ ก็จ่ายนิดนึง ก็จะแบบวิธีการใช้งานก็จะจำกัดนิดนึง แล้วก็ตัวเคเบิลเนี่ยต่อจากด้านข้างก็ไม่ได้นะครับ ต้องต่อจากด้านตูดของมัน only นะครับ เนี่ยต่อจากตูดของมัน only แบบนี้ ซึ่งไอ้เจ้า Inventory Hopper เนี่ยก็จะทำให้เราสามารถประยุกต์พลิกแพลง Tom Simple Storage ได้มากขึ้นอีกนิดนึงนะฮะ มันไม่ถึงขั้นแบบเหมือนกับพวก Apply Energistics หรือพวกตัว Refine Storage ที่หรูหราหมาเห่ากว่านั้นเท่าไหร่ แต่ว่าก็ถือว่าไม่แย่ เพียงแต่ว่า Inventory Hopper เนี่ย ตัวของมันเปล่าๆจะไม่ทำงาน เราจะต้องทำการ craft filter ตัวใดตัวหนึ่งไปใช้คู่กับมันด้วย ซึ่งตรงนี้จิ้งขอแนะนำเป็น Item Filter ธรรมดานะฮะ ใช้งาน craft ง่ายสุดไม่เปลืองเพชร Item Filter เนี่ย เมื่อใช้แล้ว เมื่อ craft ขึ้นมาเสร็จปุ๊บ ถือติดตัวไว้คลิกขวามันจะเปิดหน้าจอฟิลเตอร์ขึ้นมา ซึ่งฟิลเตอร์เนี่ยเราสามารถลากของอะไรก็ได้ลงไปใส่ฮะ มันจะไม่กินของนะ แต่ว่าเราต้องมีของลากลงไปใส่ แล้วเราสามารถดึงของจากพวก JEI พวกนี้ลากมาใส่ได้ด้วย เพราะงั้นเราไม่ต้องมีของติดตัว เราสามารถเปิดในพวก EMI JEI พวกนี้แล้วก็ลากปุ๊บลากปุ๊บลากปุ๊บลงใส่ได้ โดยค่า default ของมันเนี่ย มันจะ reject matching หมายถึงว่าถ้าเราใส่ไอเทมอะไรลงไปเนี่ยฟิลเตอร์มันจะไม่ยอมรับไอเทมชิ้นนี้ ซึ่งจิ้งคิดว่าในการใช้งานแบบของจิ้งเนี่ย ถ้าอยากให้มันใช้งานง่าย เราจำกัดจำนวนเราให้มันเป็น allow matching คือรับเฉพาะของที่ต้องการดีกว่า เพราะว่าเราจะทิ้งขยะ เพราะงั้นถ้าสมมติว่าจิ้งเอาป๊อปปี้ใส่ลงไปเนี่ย แล้วจิ้งตั้งเป็น reject matching สิ่งที่เกิดขึ้นคือเมื่อจิ้งยัดฟิลเตอร์ลงไป มันจะทำการทิ้งทุกสิ่งที่อย่างที่ไม่ใช่ป๊อปปี้ลงไปจะลงไปนี่นะลงลาวาไปเรื่อยแล้วให้เราเสียของเปล่าๆเนี่ยจะเห็นได้ว่าป๊อปปี้มันก็จะไหลปุ๊ดไหลปุ๊ดไหลปุ๊ดลงไปอย่างเงี้ยทำให้ไม่มีป๊อปปี้หลงอยู่ในระบบของจิ้งเลย ถ้าจิ้งอยากได้ป๊อปปี้ก็สวยแค่นี้ก็ไปหาที่เก็บที่อื่นก็ได้ นะฮะเราก็มาตั้ง Allow Matching อะไรให้เรียบร้อย เสร็จแล้วพอเราตั้ง Allow Matching เสร็จปุ๊บนะฮะเราก็จะทำการเอาฟิลเตอร์ที่ตั้งเสร็จแล้วเนี่ยคลิกขวาใส่ไอ้เจ้า Inventory Hopper มันก็จะยัดปุ๊บเข้าไป แล้วเราก็จะสามารถใช้งานตัวนี้ได้ตามปกติละนี่ฮะเดี๋ยวจิ้งลองดึงออกให้ดู อ่ะอันนี้เราจะดึงออกแล้วก็ยัดป๊อปปี้ลงไปนะฮะปุ๊บจะเห็นได้ว่ามันจะไม่ทำงาน แต่ถ้าจิ้งใส่ฟิลเตอร์ลงไปเสร็จปุ๊บ อ่ะมันจะค่อยๆลดตุ๊บตุ๊บตุ๊บแล้วก็ไหลปุ๊บปุ๊บปุ๊บลงมาเรื่อยๆละ ประมาณนี้ฮะก็ถ้าเกิดว่าอยากจะแกะออกนะฮะกด shift คลิกขวาปุ๊บดึงออกได้ ถ้าเกิดว่าตัว mod มีไอ้เจ้าพวก mod ที่ใช้คลิปอ่ะใช้ shift อย่างพวก carry on อยู่ อันนี้ให้เดินถอยออกมานิดนึงนะฮะ ก็จะสามารถนี้นะฮะ สามารถดึงออกได้แล้ว ไม่งั้นเพราะเรามี carry on อยู่เนี่ย เราเข้าไปใกล้ๆแล้ว shift คลิกขวาปั๊บเรียบร้อย แกะออกมาเฉย นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น ลูกเล่นในการใช้งานไอ้เจ้า Open Crate กับ Hopper ในการช่วยทิ้งของ ข้อเสียของไอ้ตัว Open Crate คือมันทำงานแค่ 1 วินาทีต่อ1ประมาณ 1 วินาทีต่อ3-3ชิ้นได้นะฮะ เพราะงั้นถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆมีระบบฟาร์มที่ใหญ่มากๆ อย่างเช่น spawner ของ Apotheosis ที่มีการชาร์จของเต็มแล้วเนี่ย ประเภท 10 วินาทีมีมอนออกมา 20 ตัวอย่างเงี้ยที่นั่งทิ้งของทีละชิ้นอย่างนี้อาจจะไม่ทัน เพราะงั้น เพื่อนๆก็สามารถขยายมันได้อย่างเช่นการนี้ฮะ การเอา Open ไออันเอาเจ้า Open Crate เนี่ยมาวางปับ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 ต่อเป็นแถว ต่อเป็นแถวใหญ่ๆอย่างนี้ก็ได้นะฮะ แล้วก็ Hopper ไอ้นี่ฮะ เอา Inventory Hopper เนี่ยมาวางปุ๊บปุ๊บปุ๊บใส่ฟิลเตอร์ให้เรียบร้อย เชื่อมสายไฟให้เรียบร้อย เชื่อมสายเคเบิลให้เรียบร้อย มันก็จะสามารถ ระดมพลังกันช่วยกันทิ้ง 1 วินาทีทิ้งได้มากขึ้นคูณ 4 คูณ 8 แล้วแต่จำนวนที่เพื่อนๆใส่ลงไปก็ไอ้นี่นะฮะก็จะช่วยให้สามารถเคลียร์พวกขยะอะไรพวกนี้ได้ง่ายขึ้น ต่อมาอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ การที่จิ้งลองเอาประยุกต์ให้มันใช้เป็นกึ่งกึ่ง automate อีกนิดนึง เพราะจิ้งเชื่อว่าไอ้เจ้า enchantment table เนี่ยสำหรับหลาย mod เนี่ย การที่เราจะเอา lapis มาใส่ไม่น่ารำคาญโดยเฉพาะการเล่นหลายคน โอ้โห คนนู้นเปิดคนนี้เปิดแป๊บๆ lapis หมดอีกแล้ว จิ้งก็เลยประยุกต์ด้วยการเอาไอ้เจ้านี้ฮะ เอาไอ้เจ้า inventory hopper เนี่ย จิ้มลงไปที่ตัวไอ้นี่นะฮะ enchanting table แล้วก็ให้มัน ยัดไอ้เจ้านี่ลงไปฮะ ยัดไอ้เจ้า lapis เข้าใส่ enchanting table ทำให้เวลาจิ้งเนี่ย เอาไอ้เจ้า enchant มาเสร็จปุ๊บ ทำการ enchant เสีย lapis ไปมันก็จะค่อยๆเติมปุ๊ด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 เข้ามาอัตโนมัติ ถือว่าเป็นลูกเล่นเล็กๆน้อยๆไว้แบบสำหรับอยากเล่นอะไรให้มันดูกิ้วกาวอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็ตรงนี้ก็เช่นเคยจิ้งก็เอา lapis เอาไอ้เจ้า hopper ยัดเข้าข้างใต้แล้วก็ไอ้นี่นะฮะใส่ฟิลเตอร์ ซึ่งฟิลเตอร์ของจิ้งเนี่ยก็ตั้ง allow matching แล้วก็เป็น lapis เอาไว้ แล้วก็ยัดตุ๊บเข้าไปมันก็ใช้งานได้ อันนี้ก็เป็นลูกเล่นในการใช้งานอีกนิดนึง ซึ่งเราก็สามารถเอาไปใช้ประยุกต์กับพวกหลาย ๆ อย่างได้นะฮะ ถ้าเกิดว่าเรามี mod หลาย ๆ ตัวที่แบบต้องการไอเทมยัดลงไปเนี่ย แต่เราไม่มีพวก mod tech สูง ๆ เราก็ใช้ Tom Simple Storage ทำพวกเล็ก ๆ น้อย ๆ พอจะได้อยู่ ตรงนี้เป็นของแถมอีกนิดนึงนะฮะ เกี่ยวกับ frame block frame ของไอ้เจ้า Tom Simple Storage เนี่ย มันจะมี frame เป็นเคเบิลนะฮะ เคเบิลแบบ frame แล้วก็ Inventory Connector ธรรมดาแบบ frame ไม่ใช่ฟิลเตอร์ ซึ่งแบบ frame คืออะไร แบบ frame คือเราจะสามารถเอาเจ้า paint kit นะฮะ craft paint kit ขึ้นมา shift คลิกขวาบล็อกที่ต้องการ เพื่อทำการให้มัน paint ให้มัน Copy ไอ้เจ้าบล็อกที่เราต้องการ แล้วเราก็มาคลิกใส่โป๊ะมันก็จะมีหน้าตาแบบนี้ฮะ มีหน้าตาแบบที่เราทำการ Copy ไว้ ก็จะกลายเป็นว่า ซ่อนสายไฟ ว่าแต่ทำไมทรายมันลอยได้ ก็จะเป็นการซ่อนสายไฟลงไปได้นะเนี่ยแล้วเราก็แบบ Copy แปะ Copy แปะลงไปได้อย่างนี้เลย เพียงแต่ว่าแปะไปแล้วมันแกะ <laughs> มันลบออกไม่ได้นะต้องแกะออกแล้วก็วางใหม่ ก็จะเป็นวิธีการซ่อนสายไฟกรณีที่แบบไม่อยากเห็นสายไฟน่าเกลียดน่าเกลียดเหมือนที่จิ้งวางแบบนี้นะฮะแล้วก็ขุดลงไปสักบล็อกหนึ่งแล้วก็วางไอ้เจ้าสายเคเบิลแล้วก็เอาไอ้เจ้าไอ้นี่ฮะเอาไอ้เจ้า paint kit มาไล่แปะอีกทีนึงได้ แต่ต้องเป็นแบบ frame นะฮะแบบธรรมดาเนี่ยเราไม่สามารถไอ้นี่ได้ ไม่สามารถแบบซ่อนสายเขาได้ ก็แล้วแต่ว่าใครจะซ่อนแบบไหน ส่วนตรงนี้เป็น example ใช้งานอีกเล็กน้อยนะฮะ แสดงให้เห็นว่าระบบเนี่ยมันจะไม่ทำงานเลย ต่อให้เพื่อนๆวางสายใส่อะไรถูกต้องเท่าไหร่ก็ตามเนี่ย ถ้าไม่มีไอ้เจ้า inventory connector อยู่เนี่ย มันจะไม่สามารถใช้งานได้ เนี่ยฮะจิ้งมีไอ้นี่อยู่ จิ้งมี lapis อยู่ใน storage drawer อยู่ตรงนี้ มี connector ติดตั้งถูกต้องเรียบร้อย เปิดมาไม่มีของอยู่ข้างในเลยครับพี่ ในหีบเนี่ยจิ้งก็มี lapis เก็บไว้อ่ะนี่จิ้งใส่ add เข้าไปให้อีกอันหนึ่งด้วย มี chest เก็บไว้ เปิดมาไม่เจออะไรเลย เพราะมันไม่มี connector ติดอยู่ ระบบมันถือว่าไอ้ตรงนี้เป็นระบบที่ไม่สมบูรณ์ จิ้งทำไอ้เจ้านี่นะฮะทำไอ้เจ้า enchanting table แปะ hopper อะไรเสร็จเรียบร้อย มีฟิลเตอร์ใช้แบบเดียวกันเป๊ะ มันไม่ยัดเข้า ระบบไม่ทำงาน จิ้งต้องเอา inventory connector เนี่ยวางตรงไหนก็ได้นะฮะ แทนที่เคเบิลหรือวางข้างๆเคเบิลก็ได้เนี่ย ให้ระบบมัน run ขึ้นมาก่อน พอระบบมัน run เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะโอเคดูดปุ๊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 ดเข้าไปใช้งานตามปกติ แล้วก็สามารถเปิดมองเห็นได้ตามปกติแล้ว ก็ถือว่าเป็นข้อจำกัดเล็กๆน้อยๆของมันไป ไอตัว inventory connector เนี่ยก็ใช้ของ craft ที่ค่อนข้างวุ่นวายพอสมควรนะ ก็จะมี Ender Pearl มี Diamond มี Redstone Comparator Nether Quartz อะไรพวกนี้ก็คือคล้ายๆกับพวก Applied Energistics คือถ้าจะเล่น Tom Simple Storage สุดท้ายก็ต้องไป Nether อยู่ดีนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกการใช้งานต่างๆของตัว Tom Simple Storage นะฮะ ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนจะเอาไปประยุกต์อะไรยังไง อยากจะทำแค่ระบบพื้นฐาน หรืออยากจะเล่นให้มัน advance ขึ้น หรืออยากจะอะไรให้มันแบบดูแบบว้าวเราซ่อนสายเราทำอะไรสวยแบบมีอะไรหลังบ้านสวยงดงามอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนเลย แต่ว่า สำหรับการใช้งานพื้นฐานเนี่ยจิ้งคิดว่าแค่ไอ้ส่วนของ Inventory Connector Terminal แล้วก็เต็มที่ให้ด้วยก็คือโยกตำแหน่งเพื่อมาวางไอ้เจ้า Wireless ไอ้นี่นะฮะ Wireless Terminal เพื่อใช้งานแบบอิสระ เสรีเหนือสิ่งอื่นใดก็เรียกได้ว่าคุ้มค่าที่จะใช้ที่จะเรียนรู้การใช้งาน mod ตัวนี้แล้วก็นะฮะไม่มีอะไรมากไปแล้วก็ ขอขอบคุณเพื่อนทุกคนมากเลยนะฮะที่แวะเข้ามาดูคลิปนี้ของเจ้าจิ้งแล้วก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนสนุกกับการเล่น mod Minecraft ของตัวเองนะฮะ ไว้เจอกันกับครั้งหน้านะฮะจิ้งจะพยายามหาพวก mod อะไรพวกนี้มาแนะนำเพิ่มเติมนะฮะไว้เจอกันทุกคน